สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive แล้วก็ facebook.com/biglifebot ทุกท่านนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ ITCOOLGANG.com ด้วยให้ครบไปเลย วันนี้เราจะมารีวิวกับมือถือรุ่นหนึ่งที่มีราคา 12,990 บาท แต่มันเป็นเครื่องแรกที่รองรับ 5G นะครับในงบประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนว่าคู่แข่งของมันก็เป็นมือถือจากค่ายหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ realme X50 5G ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น Pro ตัวนี้เป็นรุ่น 5G ธรรมดา มาดูกันว่าสิ่งที่มันลดลงมาทำให้ราคาเหลือ 12,990 บาทนั้นนะมีอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็น่าสนใจกันบ้างครับ
สำหรับตัว realme X50 5G นะครับที่จำหน่ายในประเทศไทยนั้น ก็หน้าตากล่องจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่พรีวิวก่อนหน้านั้นในเวอร์ชันจีนนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสีที่เราเลือกก็คือ Ice Silver นั่นเองครับ มีความโดดเด่นและสวยงามอย่างมาก ในนี้ก็จะมีเคสมาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าภายในกล่องนี้มันก็ต้องมีความไม่ธรรมดาเกิดขึ้นอยู่แล้วนะฮะ เริ่มต้นจากตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเคสแล้วก็มีนี่ครับ คู่มือนะครับสำหรับตอนนี้เขาก็ต้องมีการให้ข้อความแบบนี้ว่า realme นะครับ ตัวนี้รองรับ 5G ก็จริงแต่ว่ารองรับแค่ซิม1เท่านั้นจะมีการอัปเดตต่อในระยะถัดไปนะครับ ก็ใครจะซื้อก็รับรู้เอาไว้นะครับ คือเมื่อเห็น 5G ปุ๊บเนี่ย พูดก่อนว่า ไม่สามารถใช้ Dual SIM ได้นะครับ ก็คือจะเห็นแค่ 5G แค่ซิมเดียวนะครับ Adapter Charge นะครับ อันนี้เป็น Dash Charge นะครับกำลัง 30 วัตต์นะครับ ถือว่าแรง แล้วก็มี นี่ครับ USB Type C นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ เข็มจิ้มซิมมาให้ เท่านี้เองนะครับ ในกล่องมีเท่านี้ไม่มีแค่หูฟังเท่านั้นครับ เริ่มต้นกับด้านหน้าของ realme X50 นะครับ ก็มีขนาดหน้าจอ 6.57 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Plus มีกล้องคู่อยู่ด้านหน้าอย่างที่คุณได้เห็นนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอที่สามารถตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ในรูปแบบของ 120 Hz นั่นเอง เห็นแบบนี้แล้ว ถ้าไปรับชม YouTube จะเป็นอย่างไร รับชมต่อเลยครับ ถัดมานะครับคือด้านข้างของตัวเครื่อง อันนี้เป็นสี Ice Silver นะครับ ก็จะมีความโดดเด่นก็คือสีฟ้าที่สวยงามนะครับ เป็นสีเงินเงินหน่อย แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ เพิ่มลดเสียงมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ จะมีไมโครโฟนตัวที่ 2สำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ ถัดมาคือฝั่ง ขวามือนะครับ ขวามือนี้เนื่องจากว่าเป็นหน้าจอ IPS LCD ก็เลยไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอนะครับ ก็เลยให้เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างแทนนะครับ พร้อมกับปุ่ม power แต่ว่าที่จริงนั้นถ้าเราแตะปุ๊บเนี่ยสแกนปุ๊บเนี่ยมันก็คือจะเปิดเครื่องโดยอัตโนมัติ แต่ที่จริงมีระบบสแกนใบหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ครับก็คือถาดใส่ซิมนะครับ ซึ่งรองรับนาโนซิม 2 ช่องเลยไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวเราเปิดมาให้คุณดู แต่ว่าตอนนี้สำหรับรีวิวช่วงนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าซิมที่รองรับ 5G นั้นสามารถใช้ได้คือซิมที่ 1 อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใส่ซิมที่ 2 ด้วยซิมที่ 2 จะไม่เห็น ดังนั้นเนี่ยเวลาจะใช้งาน 2 ซิมต้องเปิดเป็น 4G ในช่วงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนตัวที่ 1 นะครับเป็น main มาให้นะครับ พร้อมกับ USB Type C แล้วก็มีลำโพงตัวเครื่องซึ่งเป็นลำโพงจุดเดียวนะครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับลำโพงของมันตรงนี้นะครับคือ earpiece ในการใช้สนทนาเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาถึงที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ซึ่งด้านหลังของ realme X50 นะครับ อันนี้คือสี Ice Silver นะครับ ซึ่งจะมีเฉดลวดลายที่สวยงามมาก แล้วก็มีกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวเรียงกันแบบนี้นะครับ พร้อมกับ LED flash มาให้นะครับ ซึ่งเป็นติ่งเล็กๆ อยู่ข้างล่าง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เคสนั้นต้องเว้นว่างเอาไว้ในจุดนั้นนะครับ ที่เหลือก็ ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ จับถนัดมือใช้งานได้ง่ายครับ ฟีเจอร์ของ realme X50 นะครับ ซึ่งก็บอกว่ามีระบบสแกนนิ้วมือด้านข้าง แล้วก็มีระบบสแกนใบหน้าแบบ 2D ด้วยนะครับ ระบบปฏิบัติการยังคงใช้ Realme UI นะครับ พร้อมกับ Android 10 อยู่ ซึ่งสามารถไปต่อได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างกระสูงอยู่ การใช้งานนั้นไม่ยากครับ เนี่ยครับก็คือ notification แล้วก็ตัวของ Quick Setting ตัว Realme Share นั้นสามารถที่จะแชร์ข้ามค่ายระหว่าง Realme OnePlus แล้วก็ Oppo ได้นะครับ แล้วรวมไปถึง อันนี้ไม่แน่ใจถึงค่าย vivo นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวขอลองเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นแบบ IPS LCD ตอบสนองได้แบบ 120 frame rate นะครับ มันก็จะมีผลต่อการเล่นเกมที่ค่อนข้างจะว่องไวมากขึ้น การปัด Quick ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว Quick Setting เราสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือต่างๆจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เป็น Quick Menu ที่เราสามารถเพิ่มได้ แล้วก็ มีฟีดข่าวนะครับ แล้วก็ปัดขึ้นตรงนี้ก็คือตัวของ App Drawer ซึ่งเวอร์ชันจีนจะไม่มีในส่วนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน International เท่านั้นที่จะมีนะครับส่วนเวอร์ชันจีนนั้นก็คือจะเป็นการปัดซ้ายปัดขวาไปทั่วไปนะครับ เครื่องมือต่างๆของทาง Realme นั้นติดตั้งมาให้ครบมีทั้งร้านขายธีม มีเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ซึ่งสามารถจะคำนวณเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ตัวแปลงต่างๆได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องอัดเสียงเข็มทิศ นะครับ ก็จะมีเข็มทิศมาให้ด้วย แล้วก็ มีระบบโอนโคลนข้อมูลมือถือ O-roaming นะครับ มี Game Space นะครับ ก็คือเป็นฟีเจอร์ของทาง Oppo และ Realme นะครับ ว่าเอ้ยถ้าเครื่องนี้เปิดเกมปุ๊บแบบมันจะเข้าสู่โหมดตัวนี้ได้เลยประมาณนั้นนะครับ เรียกได้ว่าฟีเจอร์ต่างๆนั้นค่อนข้างจัดมาหนัก จัดมาค่อนข้างหนักและเต็มพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับทาง realme X50 นะครับ มาดูเรื่องของตัว Setting กันบ้าง Setting ของทาง realme X50 นั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดมาแบบ ครบเครื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันรองรับทั้งตัว Wi-Fi แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเป็น Wi-Fi เร่ง speed คู่นะครับ ระหว่างเครือข่ายมือถือกับ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวการตั้งค่าของเครือข่ายนะครับ เราเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ประเภทเครือข่ายเนี่ยสามารถเลือกที่ 5G 4G อะไรได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยแท็บแจ้งเตือนมันไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นแบตเตอรี่นั้น เราสามารถกดไปที่แจ้งเตือนแล้วก็แถบสถานะ แล้วก็เลือก การเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ การแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เลือกได้เลยว่าคุณจะเอาแบบไหน จะไม่แสดงก็ได้ จะอยู่ในไอคอนก็ได้ หรือจะอยู่นอกไอคอนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการ ปลุกเมื่อหน้าจอล็อกนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ฟีเจอร์ต่างๆได้ รวมถึงความเร็วนะครับ ของเครือข่ายเราสามารถ ดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยห้ามรบกวนบริการ smart ก็คือการขับขี่ว่าคุณขับรถอยู่หรือเปล่ามันก็จะ detect นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมือถือ Android ธรรมดาทั่วไปก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ พวกนี้ได้ค่อนข้างครบ แล้วก็อย่าลืมมาเช็คเรื่องอัปเดตเฟิร์มแวร์ว่าตอนนี้ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังที่ตัวของ การอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ สำหรับเรื่องของกล้องนะครับ realme X50 นั้นก็จัดมาให้เต็มมากเลยนะครับ โดยกล้องหลังนั้นมีความละเอียดที่ 48 ล้านพิกเซล นะครับ เป็นกล้องเลนส์ wide ธรรมดา กล้องที่ 2 เป็นเลนส์ ตัวของ wide แบบกว้างสุดนะครับ Ultra Wide นั่นเองก็อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ต่อมา 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือเป็นเลนส์ macro และเลนส์สุดท้าย 2 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ละลายหลังนั่นเองครับ แน่นอนว่าตัวของด้านหน้าก็จะมีกล้องคู่เหมือนกันนะครับ โดยกล้องคู่ของ Realme นั้นก็จะเป็น 16 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์สำหรับกล้องปกติ แล้วก็ 2 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์ละลายหลังนั่นเองนะครับ รูปแบบ interface ของ realme X50 ในส่วนของกล้องนะครับ ก็ยังคงเหมือนกับ realme ทั่วไปนะครับ ก็ยังสามารถเลือกโหมดวิดีโอได้นะครับ ซึ่งวิดีโอนั้นถ่ายด้วยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับ เราสามารถปรับเรื่องของระบบการสั่นได้นะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ โหมดกลางคืนก็ยังคงมีมาให้พร้อมกับตัวของปุ่มสำหรับการใช้ขาตั้งกล้องได้ด้วย ก็จะทำให้เวลาตั้งมานานได้นานขึ้น ตัวของ Laser Color นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้โดยในส่วนของโหมดปกติ โดยกล้องปกตินั้นนอกจากถ่ายด้วยเลนส์กว้างแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะถ่ายได้ด้วยการซูมสูงสุดถึง 10 เท่าแบบนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีถ่ายโหมดบุคคล 48 ล้านพิกเซลก็คือความละเอียดสูงสุดของกล้อง แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดเต็มมากเลยครับ เช่นโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ อันนี้ก็คือโหมดโปรนั่นเอง เราสามารถจะปรับรายละเอียดต่างได้ แล้วก็ยังมีตัวของ Time Lapse แล้วก็ Slow Motion Slow Motion นั้นได้แค่ตัวของ 240 frame rate เท่านั้นนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นอยู่นี้ ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็ยังสามารถที่จะปรับเรื่องของโหมดบุคคลได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการละลายหลังพร้อมกับฟีเจอร์ในการปรับเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมาปรับพร้อมกับตัวของ Beauty ที่ปรับได้เยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้ตัวของวิดีโอนะครับ ก็ยังสามารถที่จะละลายหลังแล้วก็ไม่มีระบบการสั่นนะครับ แต่มีละลายหลังเพียงอย่างเดียว แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้เลือกนะครับ นอกจากแล้วก็ยังมีโหมดถ่ายภาพด้วยใบหน้าเวลากลางคืนได้ด้วยนะครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมก็จะมีแค่ slow motion panorama แล้วก็ time lapse เท่านั้นครับ ภาพออกมานั้นจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าครับ ทดลองการถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นระบบกันสั่นแบบตัวของ UIS Max ธรรมดานะครับ จะเป็นเลนส์มุม ไม่ได้กว้างมากนัก จะเป็นเลนส์มุมแคบปกตินะครับ อันนี้เป็นระบบ UIS Max นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ โดยการถ่ายตอนนี้คือเราใช้ มือเดียวในการถ่ายนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับอีกอันนึงก็คือเป็นการถ่ายด้วยระบบ ปกตินะครับ ที่ไม่ได้เปิดระบบกันสั่น อันนี้เป็นการปิดระบบกันสั่นนะครับ ทั้งหมดของกล้องตัว realme X50 นะครับ ก็คือโหมดวิดีโอปกติได้ความละเอียดอยู่ที่ 1080p ครับ ทดลองการถ่ายวิดีโอด้วย realme X50 ธรรมดานะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับสำหรับกล้องหน้า อันนี้เป็นโหมดธรรมดาไม่มีการละลายหลังใดทั้งสิ้นนะครับ ภาพรวมออกมาก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าเวลานี้ก็แสงมันจะลดลงบ้างนะครับ ก็จะทำให้กล้องจะต้องเล่นตัวของแสงเพิ่มขึ้นนิดนึง อันนี้ลองละลายหลังของ realme X50 นะครับ ก็ละลายได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยก็คือข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะหายไปได้ มันสามารถปรับได้สูงสุดถึง 100% นะครับ โดยคุณจะต้องปรับในตัวของ ฟีเจอร์กล้องนะครับ ที่ได้สาธิตไปตั้งแต่ขั้นต้นครับ
สำหรับคะแนนทดสอบประสิทธิภาพโดย AnTuTu นะครับ realme X50 ก็สามารถทำได้ดีใช้ได้นะครับ อยู่ที่ 318,769 คะแนนนะครับ โดยการทดสอบของเรานั้นก็สังเกตว่า CPU นั้นจะนำมาก GPU นั้นแทบจะติดๆ จนเรียกได้ว่ามือถือตัวนี้เนี่ยเกิดมา CPU กับ GPU นั้นแรงดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ UX นั้นอาจจะได้คะแนนน้อยไปหน่อย แต่ว่าคะแนนอยู่ที่ 301,000 เนี่ยกับมือถือระดับหมื่นต้นนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ การทดสอบเนี่ยแบตเตอรี่จะลงไป 3% แล้วก็อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 3% เช่นเดียวกันครับ
เรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับสำหรับ realme X50 นั้นเวอร์ชัน International นะครับก็ยังใช้ขุมพลังเดียวกับเวอร์ชันจีนก็คือ Qualcomm Snapdragon 765 5G นะครับแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 620 สำหรับสเปคที่ขายทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยอันนี้จะได้ ตัวของ RAM 8 กิกความจำในตัว 128 กิกสามารถ ไม่สามารถเพิ่มความจำได้นะครับวันนี้ต้องขออภัย แล้วก็ยังรองรับนะครับ Wi-Fi 802.11 AC นะครับ ความถี่ก็คือ Dual Band ระหว่าง 2.4 และ 5.0 มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน 5.0 นะครับ ก็ถือว่าทันสมัยมาก แบตเตอรี่มีขนาด 4,200 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบ Dash Charge นะครับ อยู่ที่ 30 วัตต์นั่นเอง เรามาดูกันว่า เมื่อเราพูดถึงเรื่องของสเปคกันไปหมดแล้ว แล้วก็คะแนน benchmark ด้วย การเล่นเกม การชาร์จไฟ การนำทาง เราใช้งานจริงเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นเกมด้วยเกม Asphalt 9 Legend กันดีกว่านะครับ แน่นอนว่าขุมพลังอย่าง Snapdragon 765 แล้วก็รองรับ 5G นะครับ ก็ทำให้ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ กับเรื่องของการตอบสนองกราฟิกที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ฉับไวมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนั้นถือว่าดีแล้วก็เซอร์ไพรส์ในงบประมาณเพียงแค่หมื่นต้นอย่างที่บอกไป ดังนั้นถ้าถามว่าเวลาที่เราจะต้องเล่นเกมระยะเวลาที่นานเนี่ยขุมพลังนี้นอกจากมันรองรับได้แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของความร้อนถ้าเกิดสมมติว่าเล่นไปประมาณ 1 ชั่วโมง ผมคิดว่ามันก็ไม่ร้อนต่างกับการที่ใช้นำทางหลายชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าการจับแบตเตอรี่ test ของเราก็สังเกตว่าความร้อนก็มีพอประมาณอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานจริง แบบชาร์จเต็ม 100% หรือว่าจะเป็นการที่จะ test ด้วยโปรแกรม PC Mark ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณได้รับชมกันต่อไปว่า แบตเตอรี่ของ realme X50 ตัวนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นอกจากเรื่องของการนำทางที่คุณจะได้รับชมก่อนที่ผมจะกด benchmark นะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้รองรับ 5G Wi-Fi 802.11 AC แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเครื่องเดียวมาคุ้มเลย แล้วเรามาดูกันว่า 5G เป็นอย่างไร อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเป็นค่าย TrueBook H นะฮะ ก็เรียกได้ว่า โอ้นี่ขนาดอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลางเมืองนะครับ บ้านผมอยู่ตรงแถวนี้ ความเร็วได้อยู่ราวๆ โอ้โห นี่ครับ ประมาณ 550 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ขาดาวน์โหลดนั้นน่ะ ดีทั้งสองค่าย แต่ขาอัปโหลดยังไม่ได้เป็น 5G แบบ 100% ตัวนี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 765 5G ตัวนี้ เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับ
ผลการทดสอบแบตเตอรี่นะครับขนาด 4,200 มิลลิแอมป์ของตัวนี้นะครับก็คือ realme X50 นั้นทำได้อยู่ที่ 8 ชั่วโมง 6 นาทีนะครับ ก็ถือว่า อาจจะไม่ได้อึดอะไรมากมายนัก แต่ว่า รายละเอียดต่างๆนั้นผมถือว่าเมื่อมันต้องเชื่อมต่อกับ 5G แล้วก็ Wi-Fi รวมถึงการที่มันใช้ขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 765G แล้วก็มีเรื่องของอะไรต่างๆของตัวเครื่องนั้นก็เลยทำให้มันอาจจะไม่ได้ประหยัดไฟมากมายนัก แต่ถ้าใช้งานจริงแล้ว ถ้าไม่ได้เปิด 5G ก็สามารถใช้งานได้นาน ไม่เชื่อลองดูจากผลการทดสอบถัดไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผลการทดสอบถัดไปนั้นคือการทดลองด้วยตัวของ 5G กับการใช้งานจริงทั้งหมดนะครับ ซึ่งออกมาเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับ
ส่วนการใช้งานจริงนะครับสำหรับตัวของแบตเตอรี่ อันนี้คือผมไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรมากมาย ก็ทยอยลงนะครับสำหรับในการรีวิวนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าแบตเตอรี่ตอนนี้ผมใช้มีการนำทางมีการถ่ายรูปบ้าง ซึ่งนำทางนั้นผมค่อนข้างใช้โหดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แน่นอนแบตเตอรี่ก็เหลือ 17% ในเวลาเพียงแค่ น่าจะประมาณ 5-6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่า เมื่อมีการเชื่อมต่อทั้ง 4G และ 5G สลับกัน แล้วก็รองรับ GPS ด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยจะทำให้แบตเตอรี่นั้นเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ว่า Realme ก็ไม่ได้ทิ้งฟีเจอร์เรื่องของระบบอัจฉริยะนะครับ ก็คือมีการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไฟนะครับ มีโหมดอัจฉริยะ มีเรื่องของตัวเลือกนะครับในการ ชาร์จไฟนะครับ ซึ่งโหมดนี้ก็ จะดีสำหรับคนที่ต้องการชาร์จก็คือบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ เราสามารถปรับให้มันสูงได้หรือว่าต่ำลงก็ได้นะครับ นอกจากนี้ มีแอปพลิเคชัน แล้วก็มีเรื่องของการปรับเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้แบตเตอรี่สำหรับหน้าจอได้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อปรับแล้วการแสดงผลรูปภาพนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็คือ ฟีเจอร์แบตเตอรี่และการใช้งานจริงของแบตเตอรี่ Realme นะครับ
สำหรับข่าวดีนะครับของคนที่ใช้มือถืออย่าง Realme นะครับ ก็จะมีนี่ครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆไปแล้วนะครับก็คือ Dash Charge นะครับ ซึ่งจะทำให้ความสามารถในการชาร์จไฟนั้นนะทำได้เร็วมากขึ้นนะครับ ก็กำลังของมันอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ ไม่ได้มากมายอะไรนะ แต่ก็ทำให้ มันชาร์จได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เรียกได้ว่าใช้เวลาไม่นานก็ทำให้แบตเตอรี่เต็มได้นะครับ แถมในตัว Dash Charge นั้นก็ติดมาให้ในกล่องด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่กลัวเรื่องของการชาร์จไฟตัวนี้หายห่วงได้เลยครับ ผ่านพ้นไปทั้งหมดแล้วสำหรับ realme X50 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายเลยนะครับ เพราะมันรองรับทั้ง 5G แล้วก็รองรับในเรื่องของตัว ทุกอย่างที่เป็นเทคโนโลยีในสมัยใหม่ แล้วก็ยังรองรับสีกล้องทำให้สามารถถ่ายภาพได้หลากหลายมากขึ้น อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายเหมือนกับคู่แข่งเขานะครับ แต่ก็แลกกับประสิทธิภาพที่สูงขึ้นในราคาเพียงแค่ 12,990 บาท อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ขั้นต้น นี่ก็คือมือถือตัวหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคุณต้องการใช้มือถือยาวๆเนี่ย เป็นทางเลือกที่ดีมากอีกทางเลือกหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์มาได้ข้างล่างทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ครับ